สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปเที่ยวงานทุ่งครับ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม วันนี้เราจะเที่ยวงานวันทุ่งวันสุดท้ายนะคะ วันที่ 12 นะคะ เดือน 12 เย้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคนหล่อ คนหล่อของจังหวัดอุดร <laughs> มหาเศรษฐีของอุดรครับ อยู่ตรงนี้ครับ ผมคือมหาเศรษฐีครับ <laughs> มหาเศรษฐี อายุน้อยร้อยล้านครับ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะพาลูกน้อยไปเที่ยวงานทุ่งนะคะ วันที่ 12 นะคะ วันสุดท้ายแล้ว วันนี้ของลดกระหน่ำเลย วันนี้ค่ะ เอาเงินหอบเงินไปซื้อของ <laughs> มาลูกมากล้องลูกล่ะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ ลูกมาทักทายลูก เธอ นี่ เอากุญแจนี่ ต้องนี่ ไป เราไปเที่ยวกันเนาะ รถพร้อม คนพร้อม เงินก็พร้อม พร้อมเดินทาง ไปลูก บรรยากาศก็ดีอยู่เด้ เดี๋ยวแม่ให้ดูกล้อง ดูกล้องหน้า นี่ รถเปิดประตูรอ <laughs> เปิดท้ายค่ะ ใครจะนั่งท้ายค่ะ ขึ้นเลย เดี๋ยวนี่ แดดกำลังดีครับ เอ้ย ผมง่วงนอนแล้ว วันนี้พาสุดที่รักนะคะ หนูน้อย พาเที่ยวนะคะ เที่ยวไปเรื่อยๆครับ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไปช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวแม่ใส่เกิบแป๊บ ไปเที่ยวกันเถอะเนาะ หาเงินวนไป เที่ยววนไป เต้น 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 ผมง่วงนอน บ๊ายบายครับ ขึ้นรถก่อนนะครับ โชคดีครับ ขอให้ได้รวยนะคะ ขอให้ขายสินค้า บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะครับ รถพร้อมแล้วครับ นี่ขึ้นรถแล้ว นี่ แน่ แน่ ไปขึ้นรถละ อันนี้ปูผ้าพรม ขึ้นรถครับ นี่รถพร้อมเลย ขึ้นรถ ขึ้นรถ นี่ ไป รถละ นี่บ๊ายบายครับ อันนี้คือป้ายรถ <laughs> ป้ายบ้านนะคะ มหาเศรษฐีค่ะ